เจียละออครับ จุดที่ จะเป็นการโชว์ฝีมือของช่างปูกระเบื้อง นะฮะเขาจะดูตรงจุดไหน โอเคละการปูกระเบื้องแบบพื้นที่ทั่วๆไป มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมันง่ายอยู่แล้ว แต่จุดที่จะเป็นจุดหรือว่ารายละเอียดที่ ช่างปูกระเบื้องเขาจะ แสดงให้เห็นถึงความประณีตหรือความละเอียดในการทำงานเนี่ยมักจะอยู่ในบริเวณที่มีการติดตั้งสุขภัณฑ์ หรือ ลักษณะแบบนี้ฮะก็คือตรงนี้จะเป็น ฝา ท่อระบายน้ำซึ่ง แน่นอนเราก็จะต้องปูให้มันเนียนให้เป็นลักษณะ เหมือนจิ๊กซอว์ฮะเหมือนจิ๊กซอว์ซึ่งผมตัดเมื่อกี้ที่ตัดให้ทุกทุกท่านได้ดูเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยซึ่งผมได้ตัดแล้วนะครับเห็นไหมผมก็จะพอตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะจิ๊กซอว์แบบนี้ อ่าเห็นไหมฮะผมก็จะจับมาวางเนี่ยแบบนี้เลย มันก็คือจริงๆแล้วมันก็คือกระเบื้องเป็นแผ่นนั่นแหละแล้วเอามาวางคาบ ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องใช้ ตลับเม็ดแล้วก็ ปากกาเนี่ยมาร์กจุดแล้วก็ตัดออกมานะครับซึ่งมันก็จะได้ลักษณะของ ชิ้นงานเป็นเหมือนจิ๊กซอว์แบบนี้นะฮะเดี๋ยวพอเรา เราปูออกมาเนี่ยปูกระเบื้องออกมามันก็จะ สวยงามเองนะครับนะ เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นจิ๊กซอว์เหมือนก็เล่นเราเราต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละนะฮะซึ่งฝาฝาท่อระบายน้ำก็คือแค่สี่เหลี่ยมนี้ นะสี่เหลี่ยมนี้ แน่นอนละ เดี๋ยวผมก็จะมีการ บากตรงจุดนี้ตัดออกนึงเพื่อให้มือ สามารถจับออกได้นะครับเนี่ยช่วงนี้ นะ ก็คือจะใส่ตะแกรงลงไปข้างล่างเพื่อไม่ให้แมลงสาบขึ้นมาเนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้พอปูเสร็จปุ๊บตรงนี้เราก็จะได้ใช้มือเราเนี่ย เปิดฝาตรงนี้เพื่อที่จะ ทำความสะอาดในอนาคตได้ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่า เป็นช่างปูกระเบื้องที่จะจะโชว์หรือว่าจะแสดงถึงความประณีตหรือความละเอียดในการ ในการที่จะทำงานตรงจุดลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากที่เราตัดแบบนี้เสร็จผมมีอีกจุดหนึ่งครับที่คล้ายๆแบบนี้แหละเป็นจุดหลังบ้านเขานะเดี๋ยวไปดูผมปูกระเบื้องไว้นิดหน่อยละเราจะได้ดูว่าถ้าเราตัดกระเบื้องได้ขนาดพอดีแล้วเนี่ยนะ เวลาที่เราปูกระเบื้องไปเราจะต้องมีขั้นตอนยังไงในการปูทับ ฝาท่อระบายน้ำไปดูกันครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น ด้านหลังบ้านเขาก็จะมี รางน้ำที่ผมทำไว้แล้วนะครับก็น้ำมาลงตรงนี้ก็จะมีการบากแล้วก็ปูไปแล้วสองแผ่นเนี่ยสำคัญอยู่ที่การกรีดให้ได้เท่ากับเนี่ยฝาท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเพราะถ้าผมใส่เข้าไปมันก็คล้ายๆจิ๊กซอว์แหละเนี่ย ก็จะเต็มพอดี แต่ทีนี้ไอ้สองแผ่นนี้ก็คือเราจะทำการปูกระเบื้องอ่าลงไป นะฮะทีนี้มารู้จักก่อนว่าปูไอ้ปูนที่ใช้ในการปูกระเบื้องตัวนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นผิวที่ไม่หนามากถ้าหนามากก็จะใช้ปูนเขียวผสมทรายหยาบธรรมดาแหละเนี่ยเหมือนกับเราปูพื้นพวกนี้แหละแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมจะใช้ปูนกาว นะปูนกาวลักษณะนี้นะครับอ่ายี่ห้อไหนก็ได้ครับอ่าผม อ่าคงไม่พูดถึงยี่ห้อเขานะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์อะไรผมนะฮะเนี่ย อ่าก็ปูนกาวยี่ห้อไหนก็ได้ครับอ่าเหนียวเหนียวหน่อยนะ เนี่ย ก็ใส่ปูนไป นะให้เต็ม ลักษณะพื้น ความสูงของ ปูนในการใส่ก็คือให้ให้เท่ากับระดับของแผ่นกระเบื้องแผ่นข้างล่างมันนะครับนะกระเบื้องแผ่นข้างล่าง มันจะได้พอดีเลยนะครับคนดูนะอันนี้คือแผ่นแรกจากนั้นผมก็จะใส่ ปูนนะที่ ตัวกระเบื้องด้วยนะครับกระเบื้องนี้ก็ไม่ต้องไปแช่น้ำนะไม่ต้องไปแช่น้ำอย่าไปแช่น้ำนะ ไม่ต้องไปแช่มันนะฮะ นี่ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่นะใส่กระเบื้องเข้าไป อืมแบบนี้ อ่า สูงไปนิดนึงนี่ลักษณะนี้คือผมใส่ปูนเยอะไปจากนั้นก็ทำการเคาะนะครับ อืม อันนี้ ใส่ปูนเยอะไปเคาะเยอะหน่อย นะ เคาะแรงเนี่ยก็มีโอกาสแตกนะ ก็ต้องระมัดระวัง อืม ค้อนก็จะเป็นค้อนยางนะ นะ นี่สูงกว่านิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกครับใส่ปูนเยอะไปหน่อย นะแบบนี้ ปูนนี้ก็จะแห้งช้าหน่อยไม่เหมือนปูนเขียวที่ เอาใช้ปู นะฮะ ปูไอ้พวกเพื่อนๆมันก่อนหน้านี้นะฮะผมใช้ปูนเขียว แต่อย่างที่บอกครับตัวนี้ต้องการความเหนียวหน่อยความความ แข็งแรง ในการ เกาะยึดกับฝาของท่อระบายน้ำ อ่ะก็เหลือ แผ่นสุดท้ายก็ใส่ไป นะฮะแบบนี้ ดูกันยาวๆต่อเนื่องเลยนะครับนี่ ทำไม่ยากครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าช่างจะ เขาเรียกอะไร ใส่รายละเอียดหรือความประณีตลงไปในการตัดก็ดีตัดให้ได้ขนาดนะฮะตัดให้ได้ขนาดตัดให้ได้ เขาเรียกอะไรความ ความตรงนะ ที่มัน balance หรือว่าสมดุลนะเนี่ยฮะสมดุลหมายความว่าเนี่ย นะขอบท่อนะครับนะตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ เป็นงานโชว์มากมากกว่านะครับที่จะแสดงถึงว่าอย่างที่บอกครับ ช่างที่ลงรายละเอียดใส่ใจนะฮะในตัวของ รายละเอียดของงานปูกระเบื้องนี่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันใส่ปูนเยอะไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับอ่า โอเค ลักษณะนี้เสร็จแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ ฟองน้ำ ฟองน้ำผมนี่ก็คือ สภาพสุดๆแล้วฮะ เนี่ยเช็ด อ่า มันก็จะเห็น ร่องอันนี้ไว้แห้งสักหน่อย ไว้แห้งสักหน่อยนะครับเราก็จะมา แห้ง สักหน่อยก็จะมาทำการ เซาะร่องเพื่อไม่ให้มันติดเพื่อไม่ให้มันติดแล้วก็เปิดฝาออกมาเดี๋ยวจะมีการกรีดตรงนี้เหมือนกันครับฝาฝานะฮะเนี่ยเพื่อให้ใช้มือจับได้นะครับเนี่ยตรงนี้นี่กรีดประมาณนี้เช่นกันตรงนี้ฝามันอยู่ตรงนี้ เพื่อให้เราสามารถที่จะเปิด ฝาตัวนี้เพื่อทำความสะอาดท่อระบายน้ำข้างล่างได้นะครับเอาละครับนี่ก็เป็นการปูกระเบื้อง บริเวณจุดที่เขาเรียกอะไร ค่อนข้างจะยากหน่อยที่ช่างควร จะได้แสดงฝีมือหรือความแสดงถึงความละเอียดประณีตของช่างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นสุขภัณฑ์ หรือเนี่ยฮะแบบนี้ท่อระบายน้ำ หรือแม้กระทั่งที่เป็น จุดที่เป็นคลีนเอาท์ที่ผมได้ทำให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ตัด ท่อเป็นวงกลมแล้วก็ใส่คลีนเอาท์ฝาทองเหลืองนะครับนี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะ แสดงถึงความละเอียดประณีตของช่างเอาละครับก็หวังว่าเทคนิควิธีการง่ายๆตรงนี้ที่ผมนำเสนอวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างน้องใหม่หรือใครที่มาพบมาเห็นคลิปนี้หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านถ้าท่านได้เห็นแล้วเนี่ยเมื่อท่านได้มี ช่างที่ไหนก็ตามแต่ไปทำให้ท่านท่านก็จะได้ดูว่า ช่างนั้นเขาได้ทำงานคุณภาพให้ให้คุณหรือเปล่า เอาละครับก็คงจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกรูเจียงครูช่างด้วยครับเจลอครับ